สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะนุกได้ไปซื้ออาหารมาให้เด็กๆเยอะเลยนะคะ ไปกับเพื่อนนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่นาเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาเด็กๆเสมอมานะคะ ให้เด็กๆได้มีอาหารการกินเยอะเลยนะคะ แล้วก็ได้ซื้อทรายแมวมาเพิ่มนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ได้เจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี แล้วก็กิจการงานราบรื่นทุกประการนะคะ แม่ก็เมตตาเด็กๆเสมอมานะคะ อาหารจำนวนเยอะนะคะ ซื้อมาหลายอย่างมากนะคะ ก็ให้สาม สามบุญเขาได้กินด้วยนะคะ พวกนุกยังเอาตัวไม่รอดนะคะ <laughs> เพราะว่าพวกนุกช่องพวกนุกยังไม่ได้มีรายได้อะไรนะคะ ก็ อืม พูดไปก็มันจะเหมือนกับเราท้อนะคะ เราก็ไม่ได้ท้อนะคะ บัวขาวก็มานั่งเฝ้าอาหารนะคะ มานั่งเฝ้าอาหาร บัวขาวนี่เขาก็พูดรู้เรื่องเป็นบางเวลานะคะ <laughs> บางครั้งก็พูดไม่รู้เรื่องนะคะ บางครั้งยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุนะคะ อาหารเยอะแยะเลย ขอบพระคุณแม่อีกครั้งนะคะ แล้วก็ ถ่ายเด็กๆให้ดูนะคะ อันนี้แม่ไฟนะคะ ดูเขานอนนะคะ ดูแม่ไฟ อันที่ลับเล็บอันดีๆก็มีนะคะ แต่ว่า เด็กๆก็ชอบแบบนี้นะคะ ในกรงก็ ไม่ให้ออกมานะคะ ไม่ให้ออกมา เพราะว่า ก็ไม่รู้เนาะ เขาไม่เคยออกมา เดี๋ยวจะเตลิดเปิดเปิง เดี๋ยวจะ ไม่รู้จักหลบหลีกภัยนะคะ ก็เลย ให้อยู่ในกรงแล้วก็มองนะคะ มองพี่บัวขาวนะคะ เอ่อ ช่วงที่พวกนุกกลับมาจาก เอ่อ ไปซื้อของอะ มันเหมือนจะครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ว่าฝนก็ไม่ตกนะคะ ฝนก็ไม่ตก แต่มันก็อากาศก็ไม่ร้อนเท่าเมื่อวานนะคะ อากาศก็โอเคอยู่ ไม่ ไม่ ไม่อบอ้าวเท่าไหร่นะคะ เด็กๆก็พออยู่ได้นะคะ โตหมดแล้วค่ะ ทั้งสี่ตัวเนี่ย ตัวเมียหมดเลย ลูกแม่น้ำใส สามตัวนะคะ ในกรงนี้ ทำหมัน ทำหมันกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังน่ารักนะคะ กำลังน่ารัก ทำหมันละ ไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรละ ทำหมันละ อันนี้ก็เจ้านายเจ้าขุนเจ้าสัวก็ ประมาณห้าหกโมงเย็นก็เอาเข้ากรงแล้วนะคะ กลางคืนจะไม่อยากให้ไปไหนนะคะ กลางคืนอยากให้อยู่บ้านอยู่ในกรงจะได้ปลอดภัยนะคะ อาหารนุกก็เอาไปเก็บข้างในนะคะ เดี๋ยวโดนฟ้าโดนฝนโดนแดดมันจะเสียหายก็เลยเอาเขามาเก็บข้างใน สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ